อันนี้เป็นช่วงสายนิดนึง ตอนนี้8โมงเช้า นี่คือบรรยากาศ8โมงเช้านะครับ <coughs> นี่คือหลังจากกินข้าวเสร็จ เราก็จะลงมาหาดอีกรอบนึง นี่เวลานี่8โมงเช้า
แม่ยืนรอ ได้ไหม
เดี๋ยวแม่ไปเช่าห่วงก่อนเรารอนี่
ถ้าเราไปตรงนั้นกับหนูได้ไหม
ได้
งั้นหนูไปรอนะ
ค่ะ ตอนนี้ฝนตก <laughs> ถ้าฝนตกคลื่นมันจะแรงเดี๋ยวค่อยลงมาใหม่ กินข้าวเสร็จ ฝนตกเฉยเลย
ป้าอุ้มได้ไหม
แต่เปียกมาเดินเลยลูกไม่เป็นไร
เราแอ่งน้ำเล็กๆที่ มาตอนนี้มา